ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ภูลลาภตั้งอัศนาวิทย์นะครับ เป็นหัวหน้าสาขาโซเชียลมีเดียเทคโนโลยี จากวิทยาลัยนวัตกรรมดิจิทัลเทคโนโลยีครับ เราอยากจะเก็บค่าสีเอาไว้ ปุ่มนี้เราบอกเป็นสีฟ้านะครับ ไม่รู้ว่ามีแค่แค่เดียวอันนี้หรือเปล่า มันล็อกไว้อยู่ด้วย เราดูคู่กับด้านซ้ายนะครับ ดูคู่กับด้านซ้ายนะ ที่วิทยาลัยนวัตกรรมดิจิทัลเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับ นักศึกษาสามารถวางแผนการศึกษาอนาคตเลือกได้เลยครับว่านักศึกษาต้องการ สาม ปีจบป.ตรีนะครับ สาม ปีครึ่งจบป.ตรีสองใบนะครับ หรือว่า สี่ ปีจบทั้งป.ตรีป.โทเลยครับ วิทยาลัยนวัตกรรมดิจิทัลนะครับ นักศึกษาสามารถจบป.ตรีได้ภายใน สาม ปีครับ ทุกหลักสูตรของวิทยาลัยเราเนี่ยโดยมีทั้งหมด ห้า หลักสูตรด้วยกัน ประกอบด้วยหลักสูตรคอมไซนะครับ หลักสูตรนวัตกรรมดิจิทัลนะครับ หลักสูตรโซเชียลมีเดียเทคโนโลยีนะครับ หลักสูตรคอมพิวเตอร์เกมและ อีสปอร์ต และหลักสูตรสารสนเทศการลงทุน ทั้ง ห้า หลักสูตรเนี้ย เราจะเรียนในหน่วยกิตทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหก หน่วยกิตครับ โดยจะสามารถจบได้ภายใน สาม ปีทุกหลักสูตรเลยครับ สำหรับการวางแผน สาม ปีครึ่งจบนะครับ ได้ สอง ปริญญาตรีครับ ที่วิทยาลัยเราเนี่ยสามารถเลือกได้ สาม หลักสูตรด้วยกัน ก็คือหลักสูตรโซเชียลมีเดียเทคโนโลยี หลักสูตรคอมพิวเตอร์เกมและ อีสปอร์ต แล้วก็หลักสูตรนวัตกรรมดิจิทัลครับ โดย สาม หลักสูตรเนี่ยอาจารย์ที่ปรึกษากับนักศึกษาเนี่ยจะวางแผนการศึกษาร่วมกันตั้งแต่แรกเลยนะครับ ว่านักศึกษาจะเลือกเรียนจบ สอง ปริญญาตรีเนี่ยจะเป็นหลักสูตรใด จะเป็นหลักสูตรหลักเนี่ยจะเป็นโซเชียลมีเดียเทคโนโลยีกับป.ตรีใบที่สองจะเป็นคอมพิวเตอร์เกมและ อีสปอร์ต ก็สามารถวางแผนไปด้วยกันได้เลยครับ สำหรับการวางแผนการศึกษา สี่ ปีจบป.ตรีและป.โทนะครับ นักศึกษาสามารถเลือกเรียนป.ตรี สาม ปีจบแล้วก็บวกอีก หนึ่ง ปีในสาขาวิชาโซเชียลมีเดียเทคโนโลยีที่เป็นป.โท อีก หนึ่ง ปีก็สามารถจบได้ภายใน สี่ ปีทั้งป.ตรีและป.โทเลยครับผม สำหรับน้องๆที่สนใจในเรื่องของ ไอ ที เรื่องของเทคโนโลยีนะครับ ขอเชิญชวนน้องๆเลยครับ มาที่วิทยาลัยนวัตกรรมดิจิทัล เรามีหลักสูตรครอบคลุมทางด้านสื่อเทคโนโลยีมากมายเลย น้องๆสามารถวางแผนการเรียนได้ สาม ปี ปริญญาตรี หนึ่ง ใบ สาม ปีครึ่งนะครับ ได้ป.ตรี สอง ใบนะครับ หรือว่า สี่ ปีได้ทั้งป.ตรีและป.โทเลยครับ สำหรับน้องๆที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อมาได้ใน Facebook สาขาวิชาต่างๆ แล้วก็ Facebook ของวิทยาลัยนวัตกรรมดิจิทัลเทคโนโลยีครับ